แต้วณฐพรโพสต์ภาพล่าสุด เป็นอีกหนึ่งคนสาวบันเทิงที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีค่ะสำหรับนางเอกสาวแต้วณฐพร เพราะมีผลงานรวมถึงข่าวออกมาให้ได้ติดตามกันมาตลอด เพราะนอกจากนี้นอกจากจะเป็นนางเอกดาวรุ่งพุ่งแรงแล้ว เจ้าตัวยังเป็นดาวแดนเซอร์ของวงการด้วยล่ะค่ะ แต่โพสต์ล่าสุดก็สร้างความประหลาดใจให้กับเหล่าแฟนคลับเป็นอย่างมาก หลังจากโพสต์ภาพที่ประกอบกันเป็นชายหญิงคู่หนึ่ง ที่กำลังมีซีนหวานริมทะเล พร้อมกับข้อความภาษาอังกฤษว่า Only in a relationship with the time with the space exists งานนี้ทำเอาแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นเลยค่ะ ว่า Good but beautiful girl Tiu Good night, love you so much Second I like you Tiu and James และมีก็มีบางคนที่มาคอมเมนต์ว่ามันคืออีหยัง Hello, please reply to my sister. Very well said. Time is so precious. อยากดูภาพข้างบนเหลือเกินครับ Fans from Philippines หรือว่า เรียกได้ว่าโพสต์นี้ทำเอาแฟนๆ งงกันหนักเลยล่ะค่ะ เพราะบางคนก็จินตนาการไปเลยว่า จะเป็นข่าวดีอย่างการขอแต่งงานหรือเปล่า เอาเป็นว่าเรื่องนี้คงต้องรอให้สาวแต้วเป็นคนออกมาเฉลยเองว่า มีจริงหรือเปล่าค่ะ หรืออาจจะเป็นการโพสต์โปรโมทแบรนด์สินค้าอะไรบางอย่างหรือเปล่า เพราะโพสต์ค่อนข้างเป็นปริศนาอยู่พอสมควร เอาเป็นว่าเรื่องนี้จะเป็นยังไงคงต้องรอให้เจ้าตัวออกมาตอบด้วยตัวเองล่ะเนาะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวที่ถูกจับตามองเรื่องความรักเป็นพิเศษเลยทีเดียว เพราะหลังจากที่ประกาศว่ากำลังคบหาดูใจกับหนุ่มไฮโซ ก็มีคอมเมนต์โมเมนต์หวานมาให้ได้ติดตามกันไม่ขาด จนได้ฉายาว่าหนุ่มสาวผู้คลั่งรักมาแล้ว แถมก่อนหน้านี้ยังเคยเข้าบ้านฝ่ายชายเพื่อไปร่วมทานอาหารกัน และทำความรู้จักกับครอบครัวของฝ่ายชายมาแล้วด้วย ทำให้หลายคนจับตาเป็นพิเศษว่าคลั่งรักกันขนาดนี้จะมีข่าวดีเมื่อไหร่กันนะ เพราะเพื่อนในแก๊งเฟอร์บี้อย่างมิวนิษฐา ก็ได้แต่งงานและมีลูกแล้วหนึ่งคน คู่ต่อไปของสาวๆแก๊งเฟอร์บี้จะเป็นใครก็ต้องมาติดตามกันแหละค่ะ เชื่อว่าแฟนๆเองก็คงจะลุ้นเหมือนกันว่าสาวเฟอร์บี้คนไหนจะสละโสดเป็นรายต่อไป